สวัสดีครับที่นี่ ร้อยแปด ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้ยังอยู่ในหมวดของ พระเครื่องร้อยแปดวัดไทยในตำนานนะครับซึ่งเป็นช่องใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาพร้อมกับ เพจ ใน แอปยอดนิยมเป็นเพจเป็นแฟนเพจนะครับ ส่วนในมือของผมวันนี้ก็จะเป็น องค์เทพเจ้ากวนอูครับ ที่มาจากวัดมังกรกมลาวาสวัดเล่งเน่ยยี่ที่เยาวราชนะครับก็เป็นของ ปีหกเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็ องค์นี้จะมาพร้อมกับแหนบครับซึ่ง ผมไป ทำธุระไปเที่ยวแถวเยาวราชไปแถว วัดมังกรมาครับก็ เช่าบูชามาด้วย เดี๋ยวจะแกะออกมานะครับ ซึ่งองค์นี้ เป็นของปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับเดี๋ยวจะส่องให้ดู มาครับมาชมกันครับ ซึ่งตัวเหรียญเทพเจ้ากวนอูที่จากวัดมังกรกมลาวาสนะครับผมก็ไปบูชามาจากข้างในวัดเลยนะครับ ของทางวัด เปิดให้เช่าบูชาเอง ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดตามนี้ครับโดยที่ตัวเหรียญก็จะ มีกรอบมาให้แล้วคือพร้อม ขึ้นบูชาที่คอเลยโดยจะมีแหนบมาให้นะครับก็จะมีเขียนตัวอักษรไว้ แบบนี้ครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับแล้วก็ มั่งมีศรีสุข ข้างล่างก็จะเขียน ชื่อวัดอยู่ครับ แป๊บหนึ่ง เขียนชื่อวัดนะฮะวัดมังกรกมลาวาส เล่งเน่ยยี่ ปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ที่ตัวกรอบเป็นพลาสติก กันน้ำนะครับก็ สะท้อนแสงสะท้อนแสงออกมา ก็เลยโฟกัสยากนิดหนึ่งเนี่ย ด้านหลังก็เป็นรูปมังกรนะครับส่วนด้านหน้าก็เป็นเทพเจ้ากวนอูครับ นี่นะครับ ส่วนที่แหนบก็จะมีรายละเอียดด้วยเช่นกันนะครับ เป็น ลายมังกรครับ แบบนี้ ก็พร้อมที่จะมาเหน็บที่คอเสื้อเราได้เลยนะครับ แท้จากวัด โดยที่มาก็จะมาพร้อม ในกรอบแบบนี้นะครับ นี่ครับมาในกรอบแบบนี้ ก็จะมีแหนบมาด้วยนะครับ หรือใครจะไปใส่กับสร้อยทองก็ได้ก็ ตรงนี้มีที่ปลดออกก็ปลดแหนบออกมานะครับ ก็จะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับก็จะเขียนไว้ที่หน้ากล่องครับเทพเจ้ากวนอู วัดมังกรกมลาวาส เล่งเน่ยยี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรนะครับผม สนใจจริงๆก็ต้องไปที่วัดครับ ไป ไหว้พระขอพรที่นั่นด้วยเลย จะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่วัด เล่งเน่ยยี่ด้วยครับ การเดินทางไปก็จะสะดวกมากๆก็คือเป็น รถไฟฟ้านะครับ ไปลงสถานีวัดมังกรเลยฮะ ไปลงปุ๊บ ถามไหมฮะ เดินไปทางไหนไม่ยากครับแป๊บเดียว การเดินทางไม่ยากครับ แป๊บเดียวก็ สามารถจะเดินไปที่วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยแหละครับ ไม่ยากไม่ยาก สวยเลยทีเดียวครับ ให้ชมรายละเอียดก่อนจะปิดคลิปนะครับ ก็มีตัวอักษร แคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุข วัดมังกรกมลาวาสเล่งเน่ยยี่ปีมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ บ๊ายบาย